อันนี้เรื่องเดียวกันเลยเพราะมันคนละเรื่องเลย
หรือว่าเฉียง
ใช่ไหม
โอเค มีอะไรติดไหลเต้เหรอครับอ๋อไม่มี
ซ้อนไหล
ซ้อนไหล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 
นี่ก็ได้ ได้ไหม ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
โอเค
กันสงสัยว่าตอนนี้จากโปรเจกต์ไหนกันบ้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
มันมีกี่โปรเจกต์เอาจะบอกไว้หน่อย
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนค่ะโปรเจกต์อะไรคะ
ครับผม
ตอนนี้นะฮะก็โปรเจกต์พบเธอครับผมที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้วมากๆครับก็คือ เดือนหน้าแหละ เพราะมันก็เหลืออยู่เดือนเดียวแล้วนะฮะใช่ไหม
ไวมาก
ใช่ก็คือเหลือเฮ้ยอะไรวะก็คือเดือนหน้าครับธันวาคมนี้พบเธอก็กำลังจะมาแล้วครับ
เป็นไงบ้างฮะกับ พบเธอตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ถ้าเอาแบบเร็วๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับตอนนี้ที่กำลังถ่ายไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าก็กำลังเร่งถ่ายอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคเยอะหน่อยเรื่องของแบบว่าฟ้าฝนอากาศมีแบบว่าไปถ่ายเนี่ยด้วยความที่ setting เป็นย้อนเป็นอยุธยาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเสียงฝนหรืออะไรพอฝนตกหนักมันก็ถ่ายไม่ได้หรือว่าน้ำท่วมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันก็เลยช่วงนี้ก็เลยเป็นอุปสรรคนิดนึงครับในการถ่าย
มีกี่เรื่องครับลูกของบ้านเรา
นี่เรื่องต่อไปโปรเจกต์ต่อไปไงที่โปรเจกต์
เนี่ยโปรเจกต์เนาะได้เลยแม่ตรงนี้ยังไงคะเอ่ย
โปรเจกต์ต่อไปพี่เจมส์
ครับผมก็โปรเจกต์ของเจนะครับผมก็จะเป็นรักสุดใจนายแฟนบอยครับผมหรือว่า Mister Fanboy ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือน้องอูกับน้องเจก็คือต้องรีบไปทำงานก่อนก็เลยทิ้งผมเป็นตัวแทนไว้
เหลือคนเดียวเลยตอนนี้เราไป
ใช่ครับผมก็นายนะครับผมก็วันนี้ก็มาออกงานแทนเติร์ดกับว่าน
เป็นไงบ้างสำหรับพี่เจมส์โปรเจกต์นี้
ก็โปรเจกต์นี้ก็จะเริ่มถ่ายทำภายในปีหน้าครับผมแต่ว่าตอนสิ้นเดือนนี้หรือว่าช่วงนี้พวกเราก็เริ่มทำการแบบว่าทำการเวิร์กช็อปครับผมการปรับตัวละครแล้วก็มีการปรับบทให้แรงขึ้นด้วย
อุ้ย
แรงขนาดไหน
แรงก็คือแบบบางเรื่องที่อยู่ในวงการ เราก็มักจะมาไม่พูดกัน แต่ว่าในแฟนบอยก็ จะเอาออกมาพูด ใช่แต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคนแบบให้คิดว่าเป็นแบบ วิจารณญาณ
วิจารณญาณ
ใช่ในการไป
จักรยานจะไลฟ์ขนาดไหน
หน้าแบบนี้ผมร้ายลงก่อน
ติดโบโชว์หน่อยติดโบ
ผมว่าแหละ นั่นแหละครับผมก็จะมีการปรับบทด้วยครับเพราะว่าคืออยากให้ทุกคนได้ดูเลยเพราะว่าแบบบางบทหรือว่าบางซีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบถ้าเป็นเรากันเองเงี้ยเราก็จะแบบรู้ๆกันแต่ว่าแบบ เราก็อยากให้คนที่ได้ดูอยู่หลังกล้องอ่ะได้รับรู้ในบางอย่างบ้างในทางที่แบบจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าแบบ ทุกๆอาชีพมันก็จะมีดีและไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมใช่มันก็จะมีแบบด้านขาวกับด้านดำอะไรเงี้ยใช่ครับเราก็ จะเอา รวมๆกันมาให้ทุกคนได้ดูกัน
เอาด้านมืดมาให้ดูกันบ้าง
ไม่ ก็แบบว่าแบบเป็นกลิ่นละกันเป็นกลิ่นละกันใช่ครับผม
จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ครับ
ก็ตอนที่คุยกับพี่อากับเอ้ยพี่ก้ากับพี่ออซันก็ประมาณแบบต้นปีหน้าครับใช่ครับผม
แต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่นอน
ใช่ผมก็จะมี แฮตจีมีริวจินมีเซฟอูมีเจมส์ด้วยครับผมแล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นที่มาร่วมด้วยใช่ครับขอฝากด้วยครับ
เรื่องต่อไป
น้องนัทค่ะลูกน้องนัท
ครับ
เหมือนเดิมไหม
ของนัทยังคู่กันอยู่ครับผม ไม่เคยทิ้งกันครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่ขวัญของบ้านดมดแล้วตอนนี้เพราะว่า
พี่แม็ก
อาวุโสสุดเลยครับผมในเรื่องของการอยู่นาน แต่ท่านในเรื่องของอายุก็
เรียกว่าอยู่นาน กว่าคนอื่นๆแล้วกันครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นเสาหลัก
อยู่มานานกว่าครับผม
เป็นเสาต้นหนึ่งของค่าย
เสาหลักเมือง
เสาตกน้ำมันครับผม
เรื่องเราเป็นอะไรครับ
เอาเราเรื่อง
ครับอ่านะ
ครับผมก็ ที่สามของเธอนะครับ Your Third Series ก็จะเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสามเลยเป็นคนต้นเหตุครับ คือเขาว่าอกหัก แล้วเขาก็หนีไปเขาเรียกว่าพักใจที่เกาะพะงันครับ ส่วนนัทอะเป็นเลขาของคุณสิบเป็นพี่น้องของพี่แม็ก
ใช่ครับ
ชื่อแจมครับ ได้รับมอบหมายให้ไปตามคุณสามกลับมาเพื่อร่วมงานแต่งงานของเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเครือญาติของอดิศรกรุ๊ปครับผม
ครับ
ถ้าอยากไปถ่ายเกาะมันก็จะต้องแบบ
ชุด
อ้าวก็
ก็ ชุดเชิ้ตก็อาจจะไม่ต้องพกไปเยอะครับ เพราะอาจจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะครับผม
เออ
หมายถึงว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไรที่แบบอยู่กรุงเทพก็อาจจะใส่ชุดชิลๆตามแบบริมทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่ครับ
คนก็คาดหวังว่าเอ๊ะไอตัวที่เปิดออกมามันดูเยอะไปหรือเปล่าเสื้อผ้ามันเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อก็อาจจะแต่ลมมันแรงฐานะอาจจะมีปลิวๆกันได้ครับ
ใช่ก็เลยเขา
อะไรนะครับ
พี่สามเขาเลย
ใช่ครับ
เขาเลยเน้นน้อยชิ้นเอาครับผม
ครับผมก็ครับ <coughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ อยากจะฝากแบบว่า ฝากเอาใจช่วยพวกเราด้วยครับผมว่าน้องแจมจะตามพี่สามกลับมาได้ไหมแล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรต่อไปครับผม
ครับ
ได้ฮะ
เราจะได้เห็นกลิ่นอายใหม่ๆของพี่แม็กกับน้องนัทไหมครับ
โอ้ก็
เราร่วมกันหลายหลายเรื่องแล้วที่ว่าดูรู้ว่าเคมีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่าอันนี้ใหม่มาก
อันนี้เป็น character จะเป็น feel แบบว่า เป็น feel แบบ comedy ครับ แล้วก็ พอที่ผ่านมาดราม่าหลายเรื่องมากๆครับ แล้วก็อันนี้เป็น comedy แล้วก็มีความเบียวนิดนึงฮะคิดว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
คือแบบว่าเหมือน character ของพวกเราในเรื่องเก่าๆเนี่ยครับมันจะมีความแบบห่างตัวตนจากพวกเรานิดนึง แต่ว่าพอมันเป็นที่สามของเธอเหมือนเราได้กลับไปเป็นตัวเองมากขึ้นครับผม
เอาตัวเองมาเล่นได้เลย
ก็ถ้าเป็นพี่แม็กก็ใช่ฮะส่วนนั้น
อาจจะไม่ถึงขั้นอาจจะ โอ้ยส่วนหนึ่งแล้วกันครับ ประมาณส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกเยอะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังแบบ ซึมซับตัวละครเรียนรู้ตัวละครครับผมแล้วก็ใกล้จะถ่ายทำกันแล้วครับ
ใช่ครับผมก็
ว่ามีความเป็นแม็กอะ
อืมอืม
อ๋อ ก็คือแบบปกติพี่แม็กเขาจะได้ออกมาแสดงใน look ที่แบบมาดขรึมอะไรเงี้ยฮะ ซึ่ง character ตัวตนของเขาจริงๆเขามีมุมทะเล้นความแบบ ความพี่สามความติงตองอะไรเงี้ยครับซ่อนอยู่ ซึ่ง พี่เขาจะได้เอามาโชว์ในเนี้ยเต็มที่เลยครับผม
ครับ
เขาแบบอัดอั้นไว้หลายปีมากฮะ
ปล่อยของเลยเรื่องนี้ว่าไง
ปล่อยของเลยครับตอน
โปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหมโปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหม
ก็ยังครับ
ยังไม่สุดท้าย
ยัง
เราด้วยกัน
โปรเจกต์ของท่านนะฮะอ๋อโปรเจกต์ของเราคืออะไรฮะ
เออ
ไม่น่าเลย
ไม่โปรเจกต์ของผมคือเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่า
อืม
ใช่ครับ เอา story ด้วยเหรอฮะ
แล้วเรามาคนเดียวเหรอวันนี้
วันนี้เรามาคนเดียวครับ เพราะว่าวันนี้น้องติดธุระจริงๆน้องมาแล้วครับ แต่ว่าเสร็จแล้วก็ไปทำธุระต่อ
อันนี้คือเป็นนำเป็นเล่น
เป็นนำ
เรื่องแรกใช่เป็นเล่นนำเรา
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์แหละครับ ก็ตัวน้องเองจะเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อชอบคุณ ก็จะมีแฟนเก่าทำยูทูบเบอร์มาด้วยกัน แล้ววันหนึ่งก็แบบเลิกกันไป แล้วเขาก็เอาช่องไปเลยอะไรเงี้ยเขาขโมยไปเลย
โอ้ยไม่ดีเลย
สีเหลืองช่องสีเหลืองใคร
ช่องสีเหลือง
ช่องสีเหลืองเหลืองอ่ะ
ช่องอะไร
ช่องสีเหลือง
วันดีเวิร์กอาจจะเป็นวันดีเวิร์กใช่เขาเอาไปเลยแล้วเขาก็บอกว่าแล้วตัวน้องชอบคุณเองก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำ YouTube แข่งให้ดีกว่า
อ้าว
เหมือนกันเรื่องราวมันเกิดขึ้นจริง
จริงแล้วเราก็เป็น แล้วเราก็เป็นคนคนนั้นที่ไปสมัครเป็นตากล้องที่จะไปช่วยให้เขาแบบ success ในเรื่องนี้
ว้าวเป็นสาย support
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ก็เลยตกหลุมรักเขาเลย
ยัง
ยัง
อาจจะยัง
เรื่องนี้ใครรักก่อน
ฮะ
เรื่องนี้ใครรักก่อน
เอาจริงๆผมไม่ได้รักเขาเลย
เฮ้ย
แต่ไม่ได้รักเขาเลยเหรอ
แต่อะไร
ผมพูดเล่นครับ
ไม่
ผมเล่นครับเดี๋ยว
ไม่ได้รักแต่คลั่งเขาเลย
ไม่เดี๋ยวในเรื่องเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปตอนแรกมันเริ่มอาจจะเริ่มจากอะไรเราไม่รู้ไงใช่มันจะมีปมบางอย่างก็ได้อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ครับผม
มีโปรเจกต์หนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับกับเขมจิรา special ใช่ไหมครับคืออะไรนะ
ใช่สิงานของเรา งานเราเลยแหละ
เขมจิราครับเขมจิราก็ EP special ก็ปีหน้าครับผมแต่ว่าเราก็ยังก็กำลังคุยรายละเอียดกันอยู่ว่า
ถ่ายจบยังตอนนี้
ตอนนี้ไปได้7 EP แล้วครับ
ไปไวมาก
ไปไวมากไวมาก
แล้วมีกี่ EP แล้วทั้งหมด
78มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดจำไม่ได้
โอ้โห
เยอะกว่าตอน
น่าจะเป็นละครยาว
ตอนจริงอีกนะ
เป็นละครแนวตั้งฮะ
ชอบเลย
ตั้ง
ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
ครับง่าย
ตอนนี้คือต้องคุยเรื่องบทกับเจ้าของ
ตอนนี้ทางหลังบ้านก็กำลังคุยอยู่
ซึ่งเขาเกริ่นไหมคะว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหน
ไม่รู้มันอันนี้ผมตอบไม่ได้ผมอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยทำไมไม่มาเนี่ยสามคนนะผมงงมากเลย
ใครช่วย
พี่ออฟอาจจะไม่ให้บอก
แต่เฟิร์สเคยบอกไม่ใช่หรอ
บอกว่า
จะแต่งงานนู่นนั่นนี่
ผมก็อยากแต่งเหมือนกันครับ
เฮ้ย
หรือว่าชีวิตจริง
ในเรื่องถ้าเป็นไปได้ เราก็อยากให้ตัวละครแบบว่ามีความสุขมี part ในการใช้ชีวิตครอบครัว
ต้องมีอะไรจะพูดไหมพี่รู้สึกเหมือนกล้องแบบต้องมีเสียงในหัว
ไม่ กล้องบอกกล้องไม่ไหวแล้ว
สนุกอยู่ครับ enjoy
หรือเรารู้อะไรมาที่มันเป็นแบบ insight
รู้อะไรไหม
เออเรา
พี่เติ้ลรู้ยัง
พี่ยังไม่รู้อะไร
ก็ยังไม่รู้
ครับผม
จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่
78 EP ก็อีก3 ปี 5 ปี
โอ้ย78อาจจะ5ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้นปีเรามีคอนเสิร์ตเขมจิรา เจอกันที่คอนเสิร์ตเขมจิรา
โปรเจกต์
เอาซีรีส์ผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆครับพี่ออฟน่าอยู่แถวนี้ด้วย
พี่ออฟไม่เยอะเลย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้เล่าเราเลยเหรอ
ผมไม่ได้เล่าให้เราฟังเลยเพราะเขาน่าจะเห็นจากการสัมภาษณ์หลายๆสัมภาษณ์ของเรา
ว่าไม่บอกดีกว่า
จริงครับ วันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องขึ้นเวที จนกระทั่งเขาเปิดจอขึ้นมาว่าเราต้องขึ้นนะ อะไรอย่างนี้มีเขมจิรา
อันนี้ต้องคิดแล้วนะอันนี้ต้องคิดแล้ว
ต้องคิดละเริ่มแปลก
นะเขาบอกใช่ไหมว่าพี่เติ้ลยังเล่นอยู่
ยังเรายังอยู่ในโปรเจกต์ใช่ไหม
ๆอาจจะยังอยู่นะฮะ
อาจจะยังอยู่
ครับผม
โปรเจกต์
พี่ก้องเลย
ครับผมก้องครับพี่โทครับวันนี้พี่โทติดภารกิจเหมือนกันมาแล้วแต่ว่าไปแล้วครับ ก็
ไม่เป็นไรเราอยู่
หมายถึงไปทำงาน
เอาไป
โอ้ใจไม่ดีเลย
Unknown Lover ครับเขาชื่ออันวา เป็น Original by iQIYI เหมือนกันเพิ่งรู้เหมือนกัน
ได้ไหมเห็นไหม
มารู้ที่งาน
มารู้เมื่อกี้นี้แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อยู่ดีได้ขึ้นไปก่อนคนอื่นก็แบบเอ้าทำไมกล้องไปคนเดียว Original
ซึ่งในเรื่องนี้ค่อนข้างคนแบบรอคอย
ใช่ครับแบบ
เพราะเรื่องค่อนข้างแซ่บเหมือนกัน
ใช่ครับแบบ
ว้าว
ก็คือถ้าเทียบกับกี่หมื่นฟ้าคือเหมือนแบบ
คนละพลิก
คนเราแบบบ้านคนละสีกันเลยอ่ะ
ยินหยางเลย
สีชมพูอันนี้แบบว่าสีแบบว่า
ดำไหมครับ
ก็ไม่ดำ
เทาๆหม่นๆ
อาจจะแบบว่า
น้ำเงินไหม
อาจจะเป็น
โทนไหน
เขียวไหมหรือไงดี
เอาดีๆแล้วก็
สีแสดเลยร้อนแรงดี
สี
ใส่ลุงแล้วกัน
สายลุงอะ
ได้
เพราะว่าคนเราเนี่ยชีวิตมันต้องมีแบบหลากหลาย
หลาก
หลากหลายสีสันอะไรอย่างงี้
มีสดใสขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จริงๆสายลุงมันก็แบบมีทั้งแบบสดใสแล้วก็ไม่สดใสบ้าง อย่างสีม่วงเนี่ย
Yellow
สีม่วง purple
หมดแล้วไปแล้ว
มาหมดเลย
เร็วไปเร็วไป
แล้วได้ขายซีรีส์เรานิดนึง
ขาย
เรื่องราวอะไรยังไง
ยังอยู่เราเนาะ
ผมขาย
ขายนิดนึง spoil เล็กน้อย พูดไปเลยเดี๋ยวเขาพี่เขาด่าที่หลังอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือจริงๆก็อยากพูดแหละแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้อะไรเพราะแบบว่ามันยังแบบ มันก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันครับก็อยากฝากให้ทุกคนรอคอยดีกว่า เพราะว่า แบบ ก็ปีหน้าก็จะเรียนจบแล้วครับก็จะตั้งใจกับสิ่ง
ไปเรื่องเรียนซะแล้ว
หมายถึงปีหน้าเราเรียนจบ
เรียนจบก็จะได้มีแบบ
ปีหน้า
ลุย
ก้องจีโร่จะเรียนจบแล้วครับ
เต็มที่
เรียนจบแล้วยังไง
แล้วก็
ได้ลุยงานเต็มที่
เป็นนักแสดงต่อก่อนไม่อยากเป็นวิศวะ ยังไม่อยากเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวว่างๆค่อยไปเป็นครับ
ก็ยังไม่ได้มีเรื่องซีรีส์เราอยู่เนาะ
ก็เอาจริงๆก็อยากให้รอติดตามทาง official มากกว่าครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่เหมือนกัน
รอพี่เขาบอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้พี่ออฟเริ่มไม่ค่อยบอกอะไรเราแล้ว
ใช่ยังไม่รู้เหมือนกัน
น้องฝั่งนี้ก็สงสัยว่าว่างเมื่อไหร่จะว่างๆค่อยไปเป็น
ว่างๆเอาไว้ค่อยคุยกัน
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะคะ
อ๋อตอนนี้ครับตอนนี้ครับ ขอ